สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนสำหรับชั้นป .1 ทุกคนนะครับ วันนี้นะมาพบกับคุณครูบีนะครับ นะเราจะเจอกัน ในครั้งแรกนะครับ ในปีการศึกษานี้นะครับ นะนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนจะเรียนกับคุณครูบีนะครับ วันนี้นะเราจะ มาเรียนกันในเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ นะ ครั้งแรกเลยเราควรจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทรงตัวเสียก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติกิจกรรมอื่นๆนะเราต้องรู้เรื่องของการทรงตัว ทีนี้ในการทรงตัวที่เราจะฝึกในวันนี้คืออะไรนะครับ ก็คือ การฝึกยืนด้วยขาข้างเดียว นะครับ เราจะมาฝึกเรื่องการยืนด้วยขาข้างเดียวกันนะครับ แต่ ก่อนอื่นที่เราจะทำการฝึกนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราจะทำการฝึกการเล่นกีฬา การออกกำลังกายนะหรือการเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เราจะต้อง ฝึกกัน นะเราจะต้องทำการ warm up ร่างกายเสียก่อนนะครับ หรือการอบอุ่นร่างกายนั่นเอง ทำไมเราต้อง warm up ร่างกายทำไมเราจะต้องอบอุ่นร่างกาย นะการ warm up ร่างกายมีผลอย่างไร การอบอุ่นร่างกายมีผลอย่างไร นะ การ warm up หรือการอบอุ่นร่างกายจะทำให้ ร่างกายของเรานะครับ มีความพร้อม นะในการที่จะรับภาระหนักๆในการที่จะออกกำลังกายในการเล่นกีฬาของเรา นะการ warm up ร่างกายก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ นะให้ข้อต่อต่างๆ ให้กล้ามเนื้อต่างๆของเราถูกยืดออก นะครับ เพื่อที่จะ มีความยืดหยุ่นมากขึ้น นะจากที่เรายืนอยู่เฉยๆปกติเราไม่ได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆของเราจะทำงานได้ค่อนข้างที่จะ แคบหรือสั้นนะเมื่อเราทำการยืดมันออก นะครับทำให้ข้อต่อของเรามีมุมที่มากขึ้นกล้ามเนื้อถูกยืดออกมากขึ้นก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ก็จะส่งผลทำให้เราลดการบาดเจ็บได้นะครับ จากที่จะเจ็บมากก็อาจจะเจ็บน้อยลงได้ครูไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ทำให้เราเจ็บเลยนะแต่มันสามารถช่วยให้การเจ็บนั้นน้อยลงได้นะครับแล้วก็อุณหภูมิในร่างกายของเราก็เพิ่มมากขึ้นเตรียมพร้อมในการที่เราจะออกกำลังกาย นะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้อง warm up ร่างกายเพื่ออะไร นะเราก็มาทำการ warm up ร่างกายกันเลยนะครับ มาท่าแรกของเรานะครับ ทุกคนยืนตัวตรงไว้นะครับชูมือขึ้นมานะครับเหยียดประสานมือไว้เหนือศีรษะ ยืดขึ้นไปเหยียดขึ้นไป ยืดขึ้นไปเขย่งปลายเท้าตามเขย่งปลายเท้าตามยืดขึ้นไปสูงๆเหยียดให้ตึงเลยนะครับ ค้างเอาไว้นะแล้วนับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับช้าๆนะครับเอาลงต่อไปทำเหมือนเดิมก่อนแต่คราวนี้ ให้เราเขย่งเท้าขึ้นลงนะครับ เหยียดขึ้นไปเขย่งเท้าขึ้นไป1เอาลงมาไม่ต้องนับเหยียดขึ้นไป2ลงมา3ลง4ลง5ลง6เอาลง7เอาลง8ลง9ลง10ต่อไปให้นักเรียนทั้งหมด เอามือ แตะหัวไหล่ตัวเองแยกขาเล็กน้อยนะครับ แยกขาเล็กน้อยมือแตะไหล่หมุนไหล่ไปด้านหน้า10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลังจากนั้นให้ทำการหมุนกลับไปด้านหลัง10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปให้นักเรียนเท้าเอว แยกขาไว้เท่าช่วงหัวไหล่นะครับเท้าเอวไว้ เสร็จแล้วให้ทำการ บิด หัวไหล่นะครับกับลำตัวเท้าอยู่ที่เดิมนะครับเท้าไม่ต้องหมุนไปตามนะ บิดหัวไหล่ไปทางด้านขวาก่อนบิดไหล่ไป เยอะๆค้างเอาไว้นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้ เปลี่ยนไปทางด้านซ้ายบ้าง นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หันกลับมาตรงๆนะครับให้มือเท้าเอวแยกขาไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับต่อไปให้ทุกคนชูมือขวาขึ้นมาชิดหู มือขวาชิดหูเหยียดตรงไปเลยนะมือซ้ายยังเท้าเอวไว้เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ให้ทำการ เอียงตัวไปทางด้านข้าง ไม่ได้ให้ก้มนะครับให้เอียงตัวไม่ได้ให้ก้มแบบนี้นะ ให้เอียงด้านข้างนะครับเอียงไปทางด้านซ้ายด้านที่มือเราเท้าเอวอยู่ นะเอียงไปด้านข้างเหยียดแขนขวาให้ตึงให้ชิดหูไว้ เอียงไปเยอะแล้วนับค้างเอาไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับมาเอามือขวามาเท้าเอวแล้วก็เปลี่ยนข้าง ยกแขนซ้ายขึ้นไปชิดหู เอียงไปทางด้านข้าง นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป นะครับให้นักเรียน ชูมือขวาขึ้นมา เหมือนเดิม แล้วพับแขนขวาลงไปด้านหลังนะครับเห็นไหม ให้ศอกมันตั้งขึ้นแบบนี้นำมือซ้ายมา อ้อมไปทั้งหลังศีรษะเราจับ ข้อศอกด้านขวา แล้วดึง ข้อศอกไปทางด้านซ้าย ลักษณะนี้ยืดตัวตรงไว้นะครับยืดอกไว้หน้ามองตรง ดึง ให้ตึงที่สุดที่จะดึงได้นะครับแล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้เปลี่ยนบ้างนะชูมือซ้ายขึ้นไปพับลงไป ทีนี้ยกมือขวาไปอ้อมหลังศีรษะไปจับข้อศอกซ้าย แล้วดึงมาทางด้านขวา นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาลง ต่อไปนะครับแถวตรง ให้นักเรียน เอามือประสานไว้ด้านหน้า นะครับมือประสานไว้ด้านหน้า แบบนี้แล้วเหยียดออกไปด้านหน้าตรงๆเลย ยืดไป ยืดไปด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับยืดไปด้านหน้า แล้วก็ โน้มตัวตามไปเหยียดแขนขนานพื้นไปนะครับข้างหน้ายืดออกไปให้สุดเลย นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้นะครับให้นักเรียนก้มลงไปแตะปลายเท้าโดยที่หัวเข่าห้ามงอนะครับ หัวเข่าห้ามงองออย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่เอานะ ก้มลงไปแตะปลายเท้า หัวเข่าห้ามงอนะ ใครไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับถ้าใครไม่ถึงไม่เป็นไรเอาให้ได้ก้มให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วค้างเอาไว้นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตีขึ้นมาตรงๆนะครับ ท่าต่อไปนะเมื่อกี้เราก้มไปด้านหน้าแล้วคราวนี้เราไปทางด้านหลังบ้างนะครูหันข้างให้ดูเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ เอามือประสานไว้ด้านหลังลักษณะนี้นะมือประสานกันไว้นะครับเสร็จแล้วเหยียดออกไป เหยียดออกไปด้านหลังให้ตึงแล้วก็ยกขึ้นมาไม่ต้องก้มตัวนะครับ ให้ยืดหน้าอกไว้แล้วก็เหยียดแขนให้ตึงแล้วยกขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะครับ นับ1 ถึง 10เหมือนเดิมค้างเอาไว้ก่อนตึงที่สุดค้างเอาไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปให้นักเรียน แยกขาออกนะเข้าช่วงหัวไหล่ นะเอามือ จับเอวเอาไว้นะครับและทำการแอนตัวไปทางด้านหลัง นะเดี๋ยวครูจะหันข้างให้ดูนะครับ แยกขานะเอามือจับเท้าเอวไว้แบบนี้ นะแล้วก็แอนตัวทางด้านหลัง เงยหน้าตามไปแอนไปนับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับมานะครับต่อไปนะครับนักเรียนให้แยกขา ออกเข้าช่วงไหล่เหมือนเดิม นะทีนี้ให้ย่อตัวลงไปไม่ให้ก้มนะครับ ไม่ได้ให้ก้มแบบนี้ ให้ย่อลงไปแบบนี้ย่อลงไปเอามือเท้าจับที่หัวเข่าทั้งสองข้าง นะจับที่หัวเข่าทั้งสองข้างย่อลงไปตรงๆหลังตรง หลังไว้เสร็จแล้วให้บิดไหล่ซ้ายลงมา ค้างเอาไว้นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้เปลี่ยนข้างแอนหลังไว้นะครับยืดหลังตรงนะย่อตัวนะไม่ก้มนะครับบิดไหล่ขวาลงมาบ้างนะครับ แขนเหยียดตรงทั้งสองข้างเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เป็นไงครับตึงขาดีไหมหัวไหล่ตึงดีไหมต่อไปนะทั้งหมดแถวตรง นะต่อไป ให้ แยกขาเหมือนเดิมก่อนแยกขาเหมือนเดิม นะครับเสร็จแล้ว ให้หันไปทางด้านขวามือของเรา นะพร้อมกับบิดปลายเท้าไปด้วยทั้งสองข้างเลยเห็นไหมปลายเท้าทั้งสองข้างเลยนะ แล้วก็ย่อเข่าไปด้านหน้า เอามือจับหัวเข่าไว้ย่อเข่าลงไปด้านหน้า นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เวลาทำให้ขาหลังตึงเห็นไหมครับแล้วก็ เท้าชิดพื้นไว้ไม่กระดกอย่างนี้นะ อันนี้เราเปลี่ยนข้างบ้าง หมุนไปทางซ้าย เห็นไหมขาหลังตึง เท้าไม่กระดกนะครับกดลงไป แล้วก็ย่อลงไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้ท่าสุดท้าย กระโดดตบ10 ครั้ง พร้อมกันเต็มตัว1ลง2เอาลงเราจะนับเฉพาะตอนกระโดดตบนะครับ3ลง4ลง5ลง6ลง7เอาลง8เอาลง9ลง10เอาลง ทีนี้ เมื่อเราทำการวอร์มร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว อบอุ่นร่างกายแล้วทีนี้ข้อต่อต่างๆของเรา พร้อมและในการที่เราจะต้องออกกำลังกาย นะหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับอุณหภูมิในร่างกายเราก็มีความที่มันสูงขึ้น นะทำให้เวลาเราเล่น กีฬาหรือออกกำลังกายนะอุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นมาเพื่อจะรองรับแล้วนะ จะทำให้เราไม่ช็อกง่ายเวลาที่อยู่เฉยๆแล้วไปเล่นกีฬาแรงๆเลยนะอุณหภูมิขึ้นด้วยรวดเร็วมันจะทำให้เราช็อกได้แต่ทีนี้อุณหภูมิเราเริ่มปรับขึ้นมาแล้วนะครับ ข้อต่อต่างๆเราถูกยืดแล้วกล้ามเนื้อเราถูกยืดแล้วนะเราก็พร้อมที่จะมาทำการ ฝึกนะที่ครูบอกไปตอนแรกวันนี้เราจะทำการฝึกเรื่องของการทรงตัว นะโดยการ ยืนขาข้างเดียวนะการทรงตัวคืออะไร นะครับการทรงตัวคือ การที่เราสามารถ นะมีความสามารถในการสร้างสมดุลให้ ตัวเราตั้งตรงอยู่ได้นะอยู่บนพื้นฐานของเราก็คืออยู่บนขาเราเท้าเราไม่ล้มไปทางซ้ายไม่ล้มไปทางขวานะตั้งตรงอยู่ได้นะโดยการที่เราฝึกการทรงตัวเนี้ย จะต้องมีความ ประสานงานกันระหว่างประสาทนะครับ แล้วก็หูภายในหูด้านในนะแล้วก็ สายตา แล้วก็กล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆของเรา นะทำให้เราสามารถ เคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ แบบต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะทำไมเราต้องฝึก ในเรื่องของการทรงตัว นะบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่ามันส่งผลต่อการเคลื่อนไหว นะการปฏิบัติกิจกรรมของเราถ้าเรามีการทรงตัวที่ดี นะการปฏิบัติกิจกรรมของเราไม่ว่าจะเล่นกีฬาจะวิ่งจะเดินจะนอน จะยืนจะนั่งนะต้องอาศัยการทรงตัวทั้งหมด นะครับสิ่งแรกที่เราจะฝึกการทรงตัวของเราวันนี้ก็คือการยืนด้วยขาข้างเดียว นะไม่ยากนะครับเราจะใช้ ขาข้างที่หนักก่อนนะมาเริ่มกันเลยนะขาข้างที่หนักอย่างครูถนัดขาข้างขวาครูก็จะใช้ขาข้างขวาในการยืน นะส่วนขาข้างซ้ายที่ไม่ถนัดครูก็จะยกขึ้นมาก่อนลักษณะนี้นะ การยืนขาข้างเดียวนะ เวลาเราปฏิบัตินะครับก็ง่ายๆมาเริ่มกันเลยนะเอาขาข้างที่ถนัดก่อนครูถนัดขวาก็เอาขายืนไว้ตรงๆยืดตัวตรงๆนะครับ พับขาซ้ายที่ไม่ถนัดขึ้นมาให้พ้นพื้น นะ บางทีเราอาจจะใช้กางแขนช่วยเพื่อสร้างสมดุลซ้ายขวาเราจะได้ไม่โยกไม่เอียงนะสร้างสมดุลไว้ถ้ามันเอียงไปอีกข้างหนึ่งจะได้ถ่วงไว้นะครับ แล้วให้ทำการนับ1 ถึง 10ช้าๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้ก็เอาลง พอทางด้านขวาเราถนัดแล้วเราก็ต้องทำด้านข้างที่ไม่ถนัดด้วยนะครับต่อไปแล้วก็เอาขาข้างที่ไม่ถนัดยืนเป็นขาหลัก ยกขา อีกข้างหนึ่งขึ้นมา กางแขนช่วยได้นับเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาลงถามว่าต้องกางมือไหม ไม่ต้องกางมือก็ได้นะครับถ้าคนไหนทำได้โดยที่ไม่ต้องกางมือก็ได้หรืออาจจะ เราไม่กางมือแต่เอามือเท้าเอวได้ไหมก็ยกขึ้นมามือเท้าเอว นับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ได้เหมือนกันเปลี่ยนข้างเท้าเอว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมทำได้เหมือนกันหรืออีกอย่างหนึ่ง เราจะทำคล้ายๆกับการฝึกโยคะ นะโดยการที่ ยืนด้วยขาข้างที่ถนัดก่อน ขาข้างไม่ถนัด ยกขึ้นมาทาบกับขาที่ถนัดไว้เสร็จแล้วยกมือขึ้นไป พนมกันไว้เหนือศีรษะแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้าง บ่าย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลง เมื่อกี้จะเป็นแบบที่เรายืน ขาตรงๆนะมันก็จะไม่ได้ออกแรงอะไรมากมายนะครับเนี่ยเรายืน ธรรมดาธรรมดาขาตรงยืดตัวตรง มันจะไม่ได้ออกแรงมากแค่เราต้องส่งตัวไว้ให้มันไม่ล้มเท่านั้นแต่ รอบต่อไปนี้นะครับเราจะ เพิ่ม ให้มันมีความหนักขึ้นมานิดนึงนะเมื่อกี้ยังเบาอยู่อันนี้จะทำให้กล้ามเนื้อต้นขาของเรา นะข้อต่อหัวเข่าของเราออกแรงมากขึ้น นะครับโดยการที่เราจะต้องย่อขาลงไปด้วยเดี๋ยวครูจะทำด้านข้างเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ นะ เริ่มกันเลยเริ่มที่ขาข้างที่เรา ถนัดก่อนเอาขาข้างที่เราถนัด ยืนก่อนขาที่ไม่ถนัดยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ อาจจะเท้าเอวไว้ก็ได้นะเสร็จแล้ว ถ้าใครเท้าเอวไม่ได้กางแขนก็ได้นะเสร็จแล้ว ย่อเข่าข้างที่เรายืนลงไป ย่อเข่าลงไป สักประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็ นับเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาลงเห็นไหมครับมันจะมีความ หนักขึ้นเราต้องเกร็งขามากขึ้น นะเดี๋ยวครูหันไปด้านข้างซ้ายบ้างนะครับหันด้านซ้ายเห็นนะยกขาขวาขึ้นมา แยกขาออกไปย่อเข่าลงไป เห็นไหมครับย่อขาลงไปแล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมครับเราจะมี ความหนักในการที่เราจะต้องเกร็งขามากขึ้น นะเกร็งหัวเข่ามากขึ้นเพราะเรา ย่อตัวลงไปมันจะทำให้มีความ หนักมากขึ้นนะ เท่านี้นะครับให้นักเรียนไปฝึกนะครับแบบที่ยืนขาตรงๆแบบที่ยืนขาตรงๆทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็แบบที่ ย่อขาลงไป นะครับ ทั้งซ้ายและขวา นะฝึกแบบขาตรงสัก3รอบ ฝึกแบบย่อขาสัก3รอบนะครับ นะให้นักเรียนลองไปฝึกดูนะครับ นะเสร็จแล้วเมื่อทำการฝึกแล้ว ให้นักเรียนทำการถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปแบบที่ ยืนขาตรง นะยืนขาข้างเดียวแบบขาตรงแล้วก็ยืนขาข้างเดียวแบบ งอขา มาส่งครู นะครับ ทางการส่งการบ้านของที่ทางโรงเรียนได้แบบฟอร์มของโรงเรียนได้แจ้งไว้นะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันในการทรงตัวแบบใด นะ มาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ